วิถีลิงครับผม มื้อนี้ เราอยู่ วนอุทยานสวนลิงดอนเจ้าปู่ครับหรือดอนเจ้าปู่ อำเภอพนาครับผม ข้างหน้านี่คือศาลปู่ตานะครับผม หรือคือพานที่นะครับผม ณแหล่งแห่งนี้นะครับผมในอดีตคือ หมู่บ้านบ้านทรายมูลนะครับ อ้างอิงจากหนังสือพนาดรบ้านเกิดข้าพเจ้านะครับ และสามร้อยปีเมืองพนาครับผม เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับผม และอีกเรื่องหนึ่งครับผม อำเภอพนากำลังจัดสร้างอนุสาวรีย์พานที่พานทองนะครับผม ส่วนรายละเอียดในการบริจาคเงินครับสำหรับคนที่สนใจ จะอยู่ท้ายคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อ่า นี่คือ ธรรมชาติในมื้อนี้ครับ หลังจากฝน ตก แล้วหยุด ตกในใหม่ๆครับผม ฝนเซาตกล่ะ ลิงน้อยครับผม อ่า มื้อนี้เราสิพามาชมลิงครับผม ลิงที่อยู่คู่ดอนเจ้าปู่ครับผม ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันครับผม ลิงน้อยกำลังฮ้องครับผม อ่ะแล่นแล้วครับปั๊บ ป่าสีเขียว ณ ดอนเจ้าปู่ครับผม อ่า พระเอกของเราในวันนี้คือลิงนะครับผม ลิงแสม หรือลิงแซมครับผม ลิงแสม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอาวุธไทยพัฒนาครับ และติดตามเพจอาวุธเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม กดถูกใจและกด ติดตามนะครับผม และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok นะครับผม กดบวกแล้วกดหัวใจครับผม อ่านะครับ ในวนอุทยานสวนลิงดอนเจ้าปู่ครับผม จะยังมี ที่สถิตสถาน ปางต่างๆของพระพุทธพระพุทธเจ้าเรานะครับ ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ ปรินิพพานและก็ปฐมเทศนาครับผม อ่า พาตากล้องมาลองกล้องครับ ขาก็ยังบ่เซาเจ็บดอกครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาวุธไทยพนาครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆนะครับ ส่วนรายการไลฟ์บางวัน กับท้าววุฒินะครับ หรืออาวุธนะครับ ก็ ก็จะทำอยู่ครับผม ห้องเล่าเรื่องพวกนี้ก็ ก็จะยังทำเหมือนเดิม Telling Box ห้องเล่าเรื่องก็ หาโอกาสทำครับ ส่วน ไลฟ์บางวันนะครับ บายอาวุธไทยพนาหรือบาย ท้าววุฒินี่จะเป็นการพูดคุยสัพเพเหระนะครับผม แล้วแต่ประเด็นที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นการคุยที่ไม่มีสคริปต์ใดๆครับผม วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวดอลลิงบ้านเฮานะครับผม อ่าครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ สองพันหกร้อย ที่ติดตามช่องอาวุธไทยพนานะครับ เป็นรายการทั้งเว้าไทยเว้าอีสานปะปนกันไปครับผม แล้วก็ยังรับงานอาเสียงสปอร์ตนะครับผม นาทีละห้าร้อยบาทครับ สามารถติดต่อได้ทั้ง เพจ เอาอาวุธเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผม มาลิงครับวันนี้ วันนี้มาชมลิงครับ รอบก่อนน่ะเป็นเที่ยวเมืองลาวเด้ ลาวเหนือกลางหรือใต้ ลาวใต้ เที่ยวเมืองหยังเนี่ยวะ
หลายเมืองอยู่
บ่
จำบ่เบิด
ส่วนประวัติอำเภอพนานะครับ ท่านสามารถศึกษาได้นะครับ ในหนังสือสามร้อยปีเมืองพนา กับหนังสือ พนาดรบ้านเกิดข้าพเจ้า นะครับ มีที่ไปที่มา ส่วนผมก็เคยทำเป็นไทม์ไลน์แบ่งยุคแบ่งสมัยนะครับผม สำหรับผมแล้วประวัติเมืองอำเภอพนานะครับ มีทั้งหมด สิบ ยุคตามความผมเข้าใจนะครับผม จะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่บ่มีพศว่ามีหยังเกิดขึ้นนะครับผม เริ่มตั้งแต่ก่อตั้งบ้านดั้งเดิมครับ นี่สถานที่ผมเดินเหยียบอยู่นี่คือบ้านดั้งเดิมครับ คือบ้านทรายมูลนะครับผม เป็นบริเวณที่บรรพบุรุษของคนอำเภอพนาครับ แต่กี้บ่มีดอกครับอำเภอพนาบ่มีเมืองพนานิคมครับ เป็นแค่หมู่บ้านหนึ่งๆ แล้วมีบรรพบุรุษเป็นคนอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงคือฝั่งซ้ายครับผม คือไอ้อาณาจักรล้านช้างเวียงไอ้จำปาสักครับผม จำปาสักก็มาจากเวียงจันทน์ล่ะครับผม ก็เหตุผลทางการบ้านการเมืองในสมัยโบราณพุ่นล่ะครับผม การจะศึกษาประวัติแต่ละท้องถิ่นนี่ต้องศึกษาของประวัติศาสตร์เพื่อนบ้านนะครับ คือก็คือประเทศลาว ตั้งแต่หลวงพระบาง หลวง หลวงพระบาง เวียงจันทน์ จำปาสัก ส่วนบรรพบุรุษพานที่พานทอง นายบ้านทั้งทั้งสามคือแก้วอาสา สีหนาม คำดวงตานะครับพวกนี้ แล้วก็ครัวเรือนต่างๆที่อพยพมาจากบ้านภูมะขาม บ้านมะขามเนินภูมะโล่ง อ่า เนี่ยแหละครับคือประวัติศาสตร์ยุคแรก ส่วนยุคที่สองก็คือยุคบ้านสามจุ่มก็มีเฒ่าสี เฒ่าอำ เฒ่าอ่วม ก็คือบริเวณตั้งแต่วัดพะเหลาถึง วัดพะเหลาถึงวัดบูรพานะครับ นั่นคือหมู่บ้านสามจุ่มนะครับผม หรือกว้างขวางกว่านี้นะครับเนี่ยพระครูทีและพระครูพระครูทีพิสุอินพิสุแก้ว อ่า มาอยู่หมู่บ้านสามจุ่มก็ได้เกิดบ้านพะเหลามา เพราะว่าสร้างองค์พระพุทธรูปคือองค์พระเหลา มีวัดชื่อว่าวัดโพธิ์ศรีก่อนจะมาเป็นวัดพะเหลาในปัจจุบัน อ่านะครับ ส่วนยุคที่สี่ผมก็ยังบ่ได้เว้าในคลิปนี้หรอก เพราะว่าผมจะเก็บเอาไว้เว้าสู่ฟังในไลฟ์บางวันนะครับผม โปรดติดตามรับชมทางช่องอาวุธไทยพนาและเพจอาวุธเอนเตอร์เทนเมนต์ TikTok อาวุธไทยพนานะครับผม สามช่องทางนี้เท่านั้นครับ ส่วน อำเภอพนากำลังจะมีการจัด ตัด จัด แล้วก็ตั้งอนุสาวรีย์พานที่พานทองในอนาคตครับ ท้ายคลิปนี้ จะเอาช่องทาง ที่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีให้นะครับผม ผู้มีความสนใจนะครับผม เอาละครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ โดยบ่ตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องอาวุธไทยพนา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ทั้ง และก็กดติดตาม และกดไลค์ กดแชร์ อาวุธเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ แล้วก็ TikTok อาวุธไทยพนา กดบวก กดหัวใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน จบเพียงแค่นี้ครับผม